สวัสดีครับ ผมอาจารย์นพดล ทองสุรวิโรจน์นะครับ เรามาพบกันในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้าในระบบนิวแมติกนะครับ วงจรไฟฟ้าและระบบนิวแมติกเนี่ยนะครับ นิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เนื่องจากว่าวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับในการ ต่อวงจรใช้ในการควบคุมอุปกรณ์นิวแมติกเนี่ยก็เป็นการ ต่อใช้ที่สะดวกนะครับ เช่นในการใช้เนี่ยนะครับในการต่อก็จะใช้พวกรีเลย์นะครับพวกสวิตช์นะครับตัวนับหรือตัวหน่วงเวลานะครับในการเอาไปควบคุมให้ระบบนิวแมติกเนี่ยทำงานตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งวงจรในระบบนิวแมติกเนี่ยนะครับ นิวแมติกไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 เลยนะครับก็จะเป็นวงจรกำลังนะครับ วงจรกำลังก็คือเป็นวงจรที่เป็นวงจรของระบบนิวแมติกทั้งหมดนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือวงจรควบคุมนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นระบบวงจรไฟฟ้า ทั้งหมดนะครับ วงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็นำไปควบคุมวงจรกำลัง ให้วงจรกำลังทำงานตามที่เราต้องการนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่องของวงจรว่าทำงานอย่างไร เราควรจะต้องรู้ถึงอุปกรณ์ ระบบไฟฟ้านิวแมติกนะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ แล้วทำงานอย่างไรนะครับ ในที่นี้นะครับผมเองจะขอพูดถึง พื้นฐานของอุปกรณ์ที่ใช้ในระบบนิวแมติกไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ในตัวแรกนะครับสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ปกติเปิด นะครับ สวิตช์ปกติเปิดเนี่ยในสภาวะปกติเนี่ยนะครับถ้าหากมีไฟมานะครับกระแสไฟไม่สามารถผ่านได้นะครับ หากมีไฟมาเนี่ยนะครับ กระแสไฟจะยังไม่สามารถผ่านได้นะครับ กระแสไฟจะผ่าน ได้ ก็ต่อเมื่อเราต้องทำการ กดสวิตช์ให้ทำงานนะครับ เราทำการกดสวิตช์ให้ทำงานนะครับ ถ้ามีกระแสไฟมานะครับ กระแสไฟก็จะสามารถผ่าน สวิตช์ได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อเราทำการ ปล่อยมือออกจากสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะทำการ ดีด หน้าสัมผัสกลับไปตำแหน่ง เดิมก็คือตำแหน่งปกติเปิดนะครับทำให้กระแสไฟไม่สามารถผ่านได้นะครับ เรามาดู สวิตช์ ปกติปิดกันบ้างนะครับ สวิตช์ปกติปิดเนี่ยนะครับ เดิมเลยนะครับในสภาวะปกตินะครับ หน้าสัมผัสของสวิตช์เนี่ยจะต่อถึงกันนะครับ หากมีไฟเข้ามานะครับ กระแสไฟ ก็จะผ่านไปได้เลยนะครับ จะผ่านไปได้ตลอดนะครับแต่ถ้า เรา กดสวิตช์นะครับจะทำให้หน้าสัมผัส จากออกจากกันนะครับกระแสไฟ นะครับกระแสไฟก็ไม่สามารถผ่านได้ นะครับก็คือถ้าเรากดสวิตช์ให้ทำงานนะครับก็จะตัดวงจรนะครับแต่ถ้าเราปล่อยมือออกจากสวิตช์ สปริงก็จะดีดกลับมาต่อ นะครับกระแสไฟก็จะผ่านได้เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แบบผสมนะครับสวิตช์แบบผสมเนี่ยก็จะมีด้านหนึ่ง เป็น ปกติปิดด้านหนึ่งเป็นปกติเปิดนะครับหรือจะใช้ตัวย่อว่า NO นะครับ normally closed กับ normally open นะครับ normally closed ก็คือปกติปิดนะครับ normally open ก็คือปกติเปิดนะครับตัวนี้จะเป็น NO กับ NC นะครับ ตัวย่อนะครับเวลาเราดูที่ตัวสวิตช์นะครับถ้าเป็นที่อุปกรณ์จริงนะครับ ในสภาวะปกตินะครับ ถ้าเราดูจากรูปนะครับ ผมให้เป็น ตำแหน่งหน้าสัมผัสที่1หน้าสัมผัสที่1ตัวนี้เป็นหน้าสัมผัสที่2นะครับ หน้าสัมผัสที่1เนี่ยนะครับกระแสไฟจะผ่าน ได้เลยนะครับ ส่วนหน้าสัมผัสที่2เนี่ยกระแสไฟไม่สามารถผ่านได้นะครับ เมื่อเราทำการกด สวิตช์หรือสวิตช์ทำงานนะครับ ในหน้าสัมผัสที่1กระแสไฟก็จะตัดวงจร หน้าสัมผัสที่1กระแสไฟก็ไม่สามารถผ่านได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันหน้าสัมผัสที่2เนี่ยนะครับกระแสไฟก็จะสามารถผ่านออกไปใช้งานได้นะครับ เมื่อเราทำการ ปล่อยมือออกจาก สวิตช์นะครับหน้าสัมผัสก็จะดีดกลับมาตำแหน่งปกติหรือตำแหน่งเดิมนะครับ กลับมาในตำแหน่งนี้นะครับ หน้าสัมผัสชุดที่1ก็จะทำงาน นะครับส่วนหน้าสัมผัสชุดที่2ก็จะไม่ทำงานนะครับหรือไม่ต่อนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปเรามาดูสวิตช์แบบล็อกตำแหน่งนะครับสวิตช์แบบล็อกตำแหน่งนี้นะครับ ในสภาวะ ปกตินะครับ หน้าสัมผัสเนี่ยนะครับ จะยังไม่ต่อ นะครับ หากมีกระแสไฟ มาจากขั้ว4นะครับ กระแสไฟก็จะรอที่หน้าสัมผัสไม่สามารถข้ามไปขั้ว3ได้นะครับ แต่เมื่อเราทำการ กดให้สวิตช์ทำงานนะครับ กระแสไฟ ที่รออยู่ที่หน้าสัมผัสก็สามารถผ่าน ขั้ว 3 ออกไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้คือสัญลักษณ์นะครับ ของ สวิตช์แบบล็อกตำแหน่งนะครับจะมีหยักนะครับจะมีหยักล็อกตำแหน่งตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการกดอีกครั้ง เมื่อเราทำการกดอีกครั้งนะครับ เราทำการกดอีกครั้ง สวิตช์ ก็จะทำการดีดหน้าสัมผัสออกจากกันนะครับ เห็นไหมครับ ทำให้กระแสไฟไม่สามารถผ่านไปขั้ว 3 ได้นะครับ ก็คือตัดวงจรนั่นเองนะครับ เรามาดูสวิตช์ที่ทำงานด้วยกลไกกันบ้างนะครับสวิตช์ที่ทำงานด้วยกลไกนะครับหรือเราเรียกว่า limit switch นะครับ สวิตช์ที่ทำงานด้วยกลไกจะอาศัยกลไกเนี่ยนะครับหรือตัวปลายก้านสูบนะครับหรืออุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่ง ของชิ้นส่วน ทำการกดให้สวิตช์นั้นทำงานนะครับจึงจะยอมให้กระแสไฟเนี่ยผ่านไปได้นะครับถ้าเราดูจาก วงจรนะครับกระแสไฟเนี่ยนะครับ จะมาที่ หน้าสัมผัสนะครับ กระแสไฟเนี่ยนะครับ จะรอที่หน้าสัมผัสนะครับแล้วก็ออกไปที่ขั้ว 2นะครับ อันนี้เป็นขั้ว4นะครับ ไฟจะวิ่งไปขั้ว2ตลอดนะครับ แต่เมื่อ มีแรงมากระทำ นะครับ หรือมากดสวิตช์จะทำให้หน้าสัมผัสจากที่ต่อขั้ว2กระแสไฟก็จะวิ่งออกไปขั้ว4แทนครับ ออกไปขั้ว4แทนนะครับ เช่นเดียวกับ ที่สัญลักษณ์ของ limit switch หรือสวิตช์แบบกลไกนี้นะครับหากมีไฟเข้าที่ขั้ว1นะครับกระแสไฟจะออกไปที่ขั้ว2ตลอดนะครับแต่ถ้าเมื่อไร มีการ กด หรือแรงกระทำที่ตัวสวิตช์ก็จะสั่งให้สวิตช์เนี่ยทำงานนะครับ กระแสไฟที่ผ่านก็จะเปลี่ยนตำแหน่ง มาอย่างขั้ว4แทนนะครับ การใช้งานนะครับในสวิตช์ แบบกลไกนี้หรือ limit switch เนี่ยนะการใช้งานเนี่ยก็จะใช้กับงานที่ต้องการให้ก้านสูบเนี่ยเคลื่อนที่กลับเองอัตโนมัติ นะครับ ในการใช้พื้นที่ในการใช้จะต้องมีพื้นที่พอประมาณ นะครับหรือพื้นที่กว้างพอที่จะ ยึดติดตัวอุปกรณ์สวิตช์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับ หรือเราเรียกอีกอย่างว่า reed switch นะครับ การติดตั้งของ reed switch เนี่ยนะครับจะติดตั้งที่ตัวกระบอกสูบเลยนะครับ เพื่อให้ประหยัดเนื้อที่นะครับ reed switch นั้นจะใช้กับลักษณะงานที่มีพื้นที่แคบๆนะครับ แล้วต้องการให้ก้านสูบนั้นทำงาน อัตโนมัตินะครับ ก็จะยึดติดที่ตัวกระบอกสูบเลยนะครับ แต่กระบอกสูบที่ใช้นะครับ จะต้องเป็นกระบอกสูบพิเศษนะครับ ที่ฝังแม่เหล็กไว้ นะครับ ที่ฝังแม่เหล็กไว้ด้านในนะครับ การทำงานนะครับ สภาวะปกติเนี่ยนะครับ ลูกสูบเนี่ยเลื่อนไม่ตรงตำแหน่งของ reed switch เนี่ย reed switch ก็จะไม่ทำงานครับ หากมีกระแสไฟนะครับ ผ่านเข้ามาที่สวิตช์ก็ยังไม่สามารถผ่านออกไปได้นะครับ แต่ในสภาวะที่การทำงานนั้น ต้องให้ก้านสูบเนี่ยหรือตัวลูกสูบเนี่ยเลื่อนเข้ามาตรงกับตำแหน่งของ นะครับ ตรงกับตำแหน่งของ reed switch นะครับ ก็จะทำให้ ตูดหน้าสัมผัส ต่อกันนะครับ กระแสไฟก็จะสามารถ ออกไปใช้งานได้นะครับ อันนี้คือหลักการ ทำงานของ reed switch นะครับ งั้น reed switch เนี่ย จะสะดวกในการใช้กับงานที่มีพื้นที่แคบ และต้องการให้ ก้านสูบนั้นเคลื่อนที่เข้าออกอัตโนมัตินะครับ บางรุ่นนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบเป็นสี เขียวๆหรือสีแดงนะครับ ให้เราได้เห็นว่าสภาวะนั้นเป็นสภาวะที่ทำงานนะครับ ถ้าอย่างรูปนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นไฟนะครับ เป็นรูปไฟนะครับ คอยเตือนสถานะการทำงานนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น สวิตช์แรงดันหรือ pressure switch นะครับ สวิตช์แรงดันหรือ pressure switch นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ pressure switch นะครับหรือสวิตช์แรงดันนะครับ การทำงานเนี่ยนะครับ กระแสไฟเนี่ยนะครับ จะมารอที่ หน้าสัมผัสนะครับ จะมารอที่หน้าสัมผัส แต่ยังไม่สามารถที่จะผ่าน ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ นะครับ ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ งั้นกระแสไฟเนี่ยนะครับ ก็จะ ต่อเข้ามาที่หน้าสัมผัส ในขั้ว ที่2นะครับ อันนี้เป็นขั้วที่4นะครับ ด้านนี้เป็นขั้วที่1นะครับ ต้องรอสัญญาณลม นะครับที่มาดันที่รู 14 นะครับดันให้เอาชนะแรงต้านสปริงจะทำให้เลื่อนหน้าสัมผัส จากที่ต่อขั้ว 2 มาต่อขั้ว 4 ดังภาพ ในสภาวะการทำงานนี้นะครับ เห็นไหมครับจะเปลี่ยนจากขั้ว 2 มาเป็นขั้ว 4 งั้นกระแสไฟก็จะวิ่งผ่าน ออกไปที่ขั้ว 4 ได้นะครับ นี่คือหลักการทำงานของ pressure switch นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเรามาดู รีเลย์นะครับรีเลย์ที่ใช้ในระบบนิวแมติกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วรีเลย์เนี่ยก็มีหน้าที่เอาไว้นะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของสวิตช์นะครับเพื่อ ให้กระแสไฟเนี่ยไม่ได้ตกคร่อมนะครับ หลักการและ หน้าที่ของรีเลย์เลยนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่ารีเลย์เนี่ยมี2ส่วนด้วยกันครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของรีเลย์ครับ ตัวนี้คือ สัญลักษณ์ของรีเลย์รีเลย์จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็เป็นส่วนที่เป็นขดลวดครับ ส่วนที่2ก็เป็นส่วนที่เป็นหน้าสัมผัสนะครับ รีเลย์จะมี2ส่วนด้วยกันนะครับ ถ้าเราดูจาก รูปนะครับ ส่วนที่1ครับส่วนที่เป็นขดลวดครับ ส่วนที่2คือส่วนที่เป็นหน้าสัมผัสครับ นะครับ ส่วนที่เป็นขดลวดนะครับจะใช้ A1 และ A2 นะครับส่วนที่เป็นหน้าสัมผัสจะใช้ ขั้ว1ขั้ว2และขั้ว4นะครับ ในการต่อไปใช้งานนั้นนะครับเราจะป้อนไฟเข้ามาเลี้ยงชุดขดลวด นะครับให้ขดลวดทำงาน นะครับ แล้วดูดหน้าสัมผัส ขั้ว1นะครับมาต่อขั้ว4นะครับผมยกตัวอย่างนะครับถ้าหากผมป้อนไฟ บวก เข้ามาเลี้ยงนะครับอันนี้ลงกราวขั้วลบนะครับ ผมป้อนไฟเข้ามานะครับ อันนี้ผมป้อนไฟมาเลี้ยงที่ขั้ว1ไว้นะครับ กระแสไฟก็จะมาเลี้ยงที่ขั้ว1ออกขั้ว2ตลอดนะครับ ผมป้อนไฟเข้าขดลวดรีเลย์ ลงกราวนะครับขดลวดรีเลย์ก็จะเกิดอำนาจแม่เหล็กนะครับแกนเหล็กอ่อนตรงนี้นะครับก็จะดูดหน้าสัมผัส มาต่อครับ ทำให้หน้าสัมผัสที่ต่อขั้ว2อยู่ เปลี่ยนมาต่อขั้ว4แทนครับ มาต่อขั้ว4แทน นะครับ แต่ถ้าหากว่าผมตัดวงจรไฟ ออกนะครับไม่มีไฟมาเลี้ยงที่ขดลวดรีเลย์จะทำให้ สปริงด้านบนนะครับดึงหน้าสัมผัส กลับไปตำแหน่ง เดิมนะครับกระแสไฟจากขั้ว1ก็จะวิ่งมาผ่านขั้ว2เช่นเดิมนะครับ ฉะนั้น นักศึกษาครับ ในการนำรีเลย์ไปใช้งานนะครับ ส่วนที่ต่อไปใช้งานคือส่วนที่เป็น ขั้วที่เป็น3ขั้วนี้ครับ คือขั้ว1ขั้ว2และขั้ว4นะครับนี่คือส่วนที่เราต่อไปใช้งานแต่ส่วนที่เราต่อไปควบคุมก็คือ2ขั้วนี้ครับคือขั้วที่เป็นของขดลวดครับ2ขดนี้ ครับนี่คือต่อควบคุมให้รีเลย์ทำงานนะครับ ต่อควบคุมนี้ก็จะผ่านกลุ่มของพวกสวิตช์ นะครับ แต่ถ้าต่อทำงานก็จะต่อเข้ากับพวกโซลินอยด์วาล์ว นะครับหรือกลุ่มของพวกหลอดไฟ นะครับ รีเลย์ที่ใช้นะครับในระบบนิวแมติกนะครับที่ใช้ก็จะมีรีเลย์ 24 โวลต์ 12 โวลต์นะครับ เรามาดูรีเลย์แบบหน่วงเวลา บ้างนะครับ รีเลย์แบบหน่วงเวลานะครับ รีเลย์แบบหน่วงเวลาเนี่ยนะครับก็จะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2แบบด้วยกันก็มีเป็นแบบ มีสัญญาณ แล้วค่อยทำงานกับมีแบบตัดสัญญาณแล้วตัดสัญญาณไฟแล้วค่อยทำงานนะครับคือสรุปคือมีไฟ เลี้ยงแล้วทำงานกับตัดสัญญาณไฟ ไม่ให้ไฟไปเลี้ยงแล้วทำงานนะครับมี2แบบด้วยกันนะครับ เรามาดู อันนี้คือสัญลักษณ์ของรีเลย์ นะครับตั้งเวลาแบบหน่วงตอนมีสัญญาณนะครับ รีเลย์ ตั้งเวลาแบบนี้นะครับจะเริ่ม นับเวลา การหน่วงเวลาเนี่ย เมื่อมีสัญญาณไฟมาเลี้ยงที่ขดลวดนะครับก็คือมาเลี้ยงที่ขดลวดชุดนี้นะครับ ถ้ามีไฟมาเลี้ยงที่ขดลวดชุดนี้ นะครับตาม ก็จะเริ่มนับเวลาตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับ มาดูคลิปวิดีโอนะครับการทำงานของรีเลย์ หน่วงเวลานะครับตอนที่มีสัญญาณ ครับ เรามาดูการทำงานของ รีเลย์หน่วงเวลานะครับ รีเลย์หน่วงเวลา แบบหน่วงเวลาตอนมีสัญญาณ ไฟมาเลี้ยงนะครับ รีเลย์แบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อตอนที่มีสัญญาณไฟเข้ามาเลี้ยงที่ขดลวด นะครับ อันนี้คือขดลวด รีเลย์นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 5 วินาทีนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดหน้าสัมผัสของรีเลย์ หน่วงเวลานะครับ เรามาดูการทำงานครับ นะครับ ตอนนี้ นะครับ กระแสไฟ เนี่ยผ่านมาที่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟติดอยู่นะครับ แล้วก็แรงดันลมเนี่ยผ่านวาล์ว2ดันให้ก้านสูบเข้าสุดตลอดนะครับ ผมต้องการให้ทำงานครับ นะครับ ผมกด สวิตช์ S1 กระแสไฟวิ่งผ่านครับ เริ่มทำงานนะครับ ครบ 5 วิแล้วทำงานครับ นะครับ อันนี้คือการทำงาน นะครับ ผมกด จอดไฟ นะครับ สปริงก็ดันก้านสูบเป็นที่กลับ ครับ ลมก็จะดันให้ก้านสูบเข้าสุดนะครับ ครับ เมื่อกี้เราดูรีเลย์แบบ ตอนที่ มีสัญญาณไฟนะครับ อันนี้เรามาดูรีเลย์หน่วงเวลาแบบตอนตัดสัญญาณไฟกันบ้างนะครับ รีเลย์แบบนี้นะครับ ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อ สัญญาณไฟนั้นถูกตัดก่อน จึงจะเริ่มนับการทำงานนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ ในรูปนี้เลยนะครับ ตัวที่เป็นเส้นประๆนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ นี่คือรีเลย์นะครับ นี่คือขดลวดนะครับ นี่คือชุดหน้าสัมผัสนะครับ เรามาดูหลักการทำงาน นะครับ ของรีเลย์ นะครับ หน่วงเวลาตอนตัดสัญญาณนะครับ ครับ เรามาดูหลักการทำงานของรีเลย์นะครับ รีเลย์แบบหน่วงเวลาตอนตัดสัญญาณไฟนะครับ รีเลย์แบบนี้จะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเราทำการตัดสัญญาณไฟนะครับ เมื่อไม่มีสัญญาณไฟมาเลี้ยงขดลวดนะครับ จึงจะเริ่มทำงานนะครับ ตัวนี้คือ KT1 คือขดลวดของ KT1 นะครับ ชุดนี้คือหน้าสัมผัสของ KT1 นะครับ เมื่อผมต้องการให้ทำงานนะครับ ตอนนี้กระแสไฟเนี่ยมาเลี้ยงนะครับผ่านหลอดไฟนะครับ ส่วนแรงดันลมเนี่ยนะครับดันให้ก้านสูบเข้าสุดตลอดนะครับ ผมกดสวิตช์ S1 ผมกดสวิตช์ S1 ทำงานนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้กระแสไฟเลี้ยงที่ ขดลวด KT1 KT1 จะยังไม่ทำงานนะครับ KT1 ก็จะทำงาน และตัดวงจรก็ต่อเมื่อผม ต้องตัดสัญญาณไฟที่มาเลี้ยง KT1 ก่อนนะครับ ผมตัดสัญญาณไฟ KT1 เริ่มทำงานเห็นไหมครับ จนครบ 5 วิที่ผมกำหนดไว้ จึงจะตัดวงจร นะครับ ครับ นักศึกษาก็ได้เห็นหลักการทำงานของรีเลย์แบบหน่วงเวลาตอนที่มีสัญญาณกับตอนที่ตัดสัญญาณแล้วนะครับ คิดว่านักศึกษาน่าจะเข้าใจ ได้บางส่วนแล้วนะครับ ในคลิปนี้อาจารย์ขอจบการนำเสนอเรื่องของ อุปกรณ์และ วงจรไฟฟ้า ในระบบนิวแมติกไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในคลิปหน้านะครับ